ภายใต้แนวทางการพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากมั่นคงและชุมชนพึ่งตนเองได้ของจังหวัดสกลนครภายในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า Change for Good พัฒนาคือสร้างสรรค์ในโครงการการเพาะเลี้ยงไส้เดือนดินเพื่อการผลิตปุ๋ยอินทรีย์อย่างยั่งยืนของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเกษตรผสมผสานบ้านโคกเลาะตำบลขมิ้นอำเภอเมืองจังหวัดสกลนครซึ่งได้รับความร่วมมือจากหลายภาคส่วนโดยมีกอรมนจังหวัดสกลนครร่วมบูรณาการทั้งนี้เพื่อขับเคลื่อนงานแก้ไขปัญหาความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยด้วยระบบบริหารจัดการข้อมูลการพัฒนาคนแบบชี้เป้า
ลำดับแรกเลยก็คือได้มีปุ๋ยใช้นะครับเพื่อลดรายจ่ายแล้วก็มีความปลอดภัยซึ่งเมื่อผลิตแล้วก็เกินความต้องการเขาก็จำหน่ายนะครับให้กับ ผู้ที่มีความต้องการใช้ทั้งในพื้นที่ของจังหวัดสกลนครแล้วก็จังหวัดใกล้เคียงนะครับซึ่งถือว่าประสบความสำเร็จนะครับในการที่จะเพิ่มรายได้นะครับสร้างความเข้มแข็งนะครับเป็นการสร้างอาชีพสร้างรายได้นะครับแล้วก็พึ่งพาตนเองได้
ก็ได้เป็นโอกาสดีในการที่จะแนวความคิดของเราที่จะขยายว่าเออแต่ละอำเภอแต่ละกลุ่มเกษตรกรที่เขาต้องการความรู้ด้านการลดทุนทุนการปุ๋ยตัวนี้ครับก็คือ มันสามารถทำเองได้แล้วก็การโครงสร้างต่างๆนะครับทำง่ายทำจากอุปกรณ์ในบ้านเราเลยนะครับเหมาะกับเกษตรกรทุกคนครับ
มาใครกินมีดกูเนี่ยออกมาดิ เฮ้ยเก๋าเปล่า ดิดิ ใครอะเข้ามาดิเข้ามาดิมาเลย เฮ้ยมาไหมวะน่ะได้ไหนเปล่า ช่วยนะ มาดิ หาอะไรน้อง เดี๋ยว พูดพูดแม่ผมยังไม่ฟังเลย น้อง มาเลย
โครงการนาคาพิทักษ์รักประชาเป็นโครงการที่ตระหนักถึงปัญหาอาชญากรรมและความรุนแรงที่เกิดขึ้นจากผู้ป่วยจิตเวชโดยจัดให้ทีมงานผู้รับผิดชอบในการดูแลติดตามประเมินพฤติการทางอาการของผู้ป่วยและทีมงานชุดเผชิญเข้าไประงับควบคุมและแก้ไขเหตุความรุนแรงที่เกิดขึ้นจากผู้ป่วยจิตเวช
เป้าหมายของเราคือทำยังไงก็ได้ให้ผู้ป่วยอยู่ในชุมชนได้นานที่สุด แล้วก็ไม่ก่อความรุนแรงซ้ำอีกนะคะ
นอกจากนั้นในพื้นที่ซึ่งก็จะมี กำลังชุดหนึ่งที่เรียกว่าชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านเนี่ย ทำหน้าที่ในการเฝ้าระวังยับยั้งเฝ้าระวังไม่ให้มีการแพร่ระบาดในพื้นที่มีการตั้งจุดตรวจเดินเวรยามในหมู่บ้านซึ่งทำให้ปัญหายาเสพติดลดน้อยถอยลงไปเรื่อยๆ
โดยปกติเนี่ยทางอุทยานแห่งชาติภูพานเนี่ยก็จะดำเนินการลาดตระเวน Smart Patrol นะครับเขาเรียกว่าการลาดตระเวนเชิงคุณภาพนะครับ ก็ทำเป็นปกตินะครับก็อาศัยเดินลาดตระเวนโดย ใช้เครื่องมือทางวิทยาศาสตร์นะครับเครื่องมือ จี พี เอส มีแผนที่ นะครับ ใช้ในการป้องกัน และป้องปรามหลังจากที่เราร่วมมือบูรณาการจากทุกหน่วยงานนะครับก็เราได้รับความร่วมมือจากชาวบ้านนะครับสถิติ คดีนะครับใน ปีถัดๆมาที่ผ่านมานะครับก็ลดน้อยถอยลงไปนะครับการบุกรุกนะครับการตัดไม้นะครับมีการ ลดน้อยถอยลงไปนะครับอันนี้เป็นเป็นผลดีกับทาง ทรัพยากรของเรานะครับทรัพยากรของของทั้งประเทศนะครับ
และนี่จึงเป็นความสำเร็จหนึ่งที่กอรมนจังหวัดสกลนครได้ขับเคลื่อนโครงการต่างๆภายใต้การเชื่อมประสานให้เกิดขึ้นอย่างเป็นรูปธรรมในการแก้ไขปัญหาให้กับประชาชนในทุกมิติครอบคลุมในทุกๆด้านอาจจะเป็นภูมิคุ้มกันให้กับชุมชนนำไปสู่ความมั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืนได้อย่างแท้จริง กอรมนเป็นที่พึ่งของประชาชนในทุกโอกาสกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร กอรมน ดับเบิลยู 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 ดอท ไอ เอส โอ ซี ดอท จี โอ ดอท ที เอช รับแจ้งเหตุความมั่นคงโทรสายด่วน หนึ่งสามเจ็ดสี่